สวัสดีครับวันนี้ผมพนักงานจากบริษัท Qair นะครับ จะมาสาธิตเกี่ยวกับพัดลมม่านอากาศผลิตภัณฑ์ของ Qair นะครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับของ Qair เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท Qair เองนะครับ โดยเรามีด้วยกันนะครับ สองรุ่นนะฮะรุ่นที่หนึ่งก็คือรุ่น Commercial Commercial ก็คือว่า รุ่นที่จะใช้กับความความสูงของประตู สอง เมตรถึง สอง เมตรครึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งก็จะเป็น Direct Ventilating ตัวนี้จะมีข้อดีก็คือมอเตอร์เงียบเหมาะสำหรับอาคารบ้านเรือนสำนักงานทั่วไปเพราะมีเสียงเงียบนะครับ ส่วนที่สองก็คือ Natural Wind ส่วน Natural Wind ตัวนี้เหมาะสำหรับโครงสร้างบานประตูที่เป็นเกี่ยวกับกระจกนะครับ เพราะว่าจะมีน้ำหนักเบาเพราะทำจากพลาสติกนะครับ แล้วก็รูปทรงสวยงามนะฮะ ส่วนอันที่สามก็จะเป็น Arc Shape Cross Pro ตัวนี้ก็จะทำด้วยโลหะนะฮะทั้งชิ้น ตัวนี้ก็จะเหมาะสมเกี่ยวกับโรงงานนะต้องการความทนทานก็จะเหมาะสมกับตัวนี้นะครับ ส่วนทางเข้าที่สูงกว่า สาม เมตรถึง ห้า เมตรขึ้นไปก็จะเป็นพวก Industrial Type นะครับ ตัวนี้ตัวแรกก็จะเป็นพวก Fashion Wind Fashion Wind ตัวนี้เนี่ยดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากนะครับ มี สาม สี มีสีขาว สีเทา แล้วก็สีเงินนะครับ ตรงนี้น้ำหนักเบานะครับ อันที่สองก็คือว่าเป็น vertical intake คือ full metal ตัวนี้ก็จะเน้นเกี่ยวกับความทนทาน เพราะว่าตัวเครื่องทำด้วยโลหะ นะฮะทั้งหมด อันนี้ก็เหมาะโรงงานที่ว่าจะใช้ งานค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันนะครับ อันที่สามก็คือจะเป็น Silver East Wind ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำด้วยสแตนเลสนะฮะเหมาะสวยงามนะครับ ทนไฟแล้วก็ไม่ขึ้นสนิม ตัวนี้เหมาะสำหรับเกี่ยวกับโรงแรมนะฮะที่ว่ามีกรอบเป็นอลูมิเนียมนะครับ หรือความสวยงามนะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็น Ceiling Wind ตัวนี้เรา ได้มีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เกี่ยวกับกรณีที่ว่าเราไม่สามารถที่จะติดแผ่นเพลทด้านหลังของพัดลมม่านอากาศได้ เราก็จะติด ฝังฝ้านะครับ คล้ายๆกับแอร์แขวนนะครับ ก็คือจะโผล่แค่ข้างหน้าแค่นั้นเอง โดยหรือไม่ก็ใช้ เกลียวยาวตลอดนะฮะฝังกับเพดานนะครับ ตรงนี้ตัวเครื่องก็จะทำจากอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ สวยงามทนทานนะครับ แล้วก็ไม่ขึ้นสนิม ตรงนี้ก็จะตอบโจทย์เกี่ยวกับกรณีที่ว่าหน้างานไม่มีที่ในการที่จะติดตั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตเกี่ยวกับ การใช้พัดลมม่านอากาศนะฮะหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องมีพัดลมม่านอากาศ และพัดลมม่านอากาศดียังไงนะครับ ตรงนี้วันนี้ก่อนอื่นที่ผมจะทำการสาธิตก็คือว่าผมอยากให้ท่านดูนะฮะวันนี้ นี่คือพัดลมห้าม่านอากาศ นะครับ ตอนนี้ผมได้เปิดพัดลมเอาไว้นะครับ เพื่อกั้นไม่ให้ ฝุ่นหรือผงละอองแมลงต่างๆนะจากภายนอกไม่ให้เข้าไปในอาคารนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาสาธิตโดยการใช้ผงฝุ่นนะฮะเป่าเพื่อให้ท่านได้ดูนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอเอาผงฝุ่นก่อนนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับนี่จะเป็นผลปุ่ง ฝุ่นนะครับ ที่ว่าผมจะมาทำการทดลองในวันนี้นะครับ ผมจะลองเป่าและท่านจะได้เห็นเลยว่า พัดลมม่านอากาศของเราเนี่ยสามารถที่จะ ป้องกันฝุ่นผงละอองต่างๆเนี่ยนะครับไม่ให้เข้าไปในอาคารบ้านเรือนของท่านได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ เวลาที่ผมเป่าไปอย่างนี้นะครับ อย่างที่ท่านเห็นเห็นไหมฮะ ฝุ่นที่ว่าผมเป่าไปเนี่ยก็จะไม่เข้าไปในอาคารบ้านเรือนของท่านนะครับ มันก็จะย้อนกลับมานะครับ ตรงนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นว่าม่านอากาศสามารถที่จะกั้นพวก ฝุ่นผงนะไม่ให้เข้าไปรบกวนในอาคารบ้านเรือนของท่านนะครับ อีกทั้ง สามารถที่จะเก็บรักษาอุณหภูมินะในอาคารบ้านเรือนท่านและก็ภายนอกอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูตัวเลขที่ได้ตั้งเครื่องเอาไว้ในอาคาร บ้านเรือนนะครับ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องคีโมนะครับ ตรงนี้ Qair เราก็เป็นบริษัทที่เป็นผู้นำเกี่ยวกับด้าน Commissioning ระบบ เอช วี เอ ซี นะครับ ตรงนี้ผมได้ทำการทดลองอย่างที่ท่านได้เห็นนะครับณเวลานี้ห้องจะเป็นห้องแอร์นะฮะ อุณหภูมิภายในห้องตอนนี้นะครับ ยี่สิบสามจุดสอง องศาเซลเซียสนะครับ ตรงนี้ในห้องก็จะเย็นสบายเหมาะสำหรับ บุคคลที่จะทำทำงานหรืออาศัยพักผ่อนอาศัยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะย้ายไปจับอุณหภูมิข้างนอกที่ไม่มี เครื่องปรับอากาศนะครับ เดี๋ยวเชิญตามเลยครับ ท่านจะเริ่มเห็นแล้วครับนี่พอผมออกมาจากห้องที่ว่าไม่มีเป็นไงฮะเครื่องปรับอากาศนะฮะเครื่อง ก็จะทำการจับระดับอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะฮะตอนนี้ สี่สิบสี่จุดสี่ แล้วนะครับ ผมจะทิ้งไว้สักพักนึงนะครับท่านก็จะเห็นเลยว่า ห้องที่มีพัดลมม่านอากาศกับห้องที่ไม่มีพัดลมม่านอากาศเนี่ยสามารถ save อุณหภูมิหรือ save พลังงานประหยัดได้อย่างไรนะครับนี่มันยังขึ้นไม่หยุดเลยนะฮะตอนนี้ ท่านจะเห็นได้ว่ากรณีที่ว่าห้างสรรพสินค้านะหรืออาคารบ้านเรือนหรือโรงแรมนะที่ว่าทางเข้านะครับมีคนผู้คนมากมายที่จะต้องผ่านเข้าผ่านออกนะครับ ก็จะทำให้ ลมเย็นนะฮะอากาศเย็นจากภายภายในเนี่ยออกจากภายนอกดังนั้นเนี่ยจะทำให้ท่านเปลืองนะฮะ กระแสไฟนะครับในการที่รักษาความเย็นในสถานที่นั้นๆนะครับจากการคำนวณของวิทยากรแล้วเนี่ยหากว่าท่านได้ใช้พัดลมอากาศของ Qair นะครับท่านก็สามารถที่จะประหยัดนะฮะ ค่าใช้จ่ายนะครับในเรื่องการใช้ไฟฟ้าได้ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ย้อนกลับมาครับตอนนี้ก็อุณหภูมิเริ่มที่จะ หยุดนิ่งครับยังไม่หยุดนิ่งนะฮะตอนนี้ห้าสิบ ยี่สิบห้าโทษนะ ยี่สิบห้าจุดเก้า นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเห็นนะฮะ ครับก็คงคิดว่าประมาณสัก ยี่สิบหกจุดห้า หรือ โดยประมาณนะครับตรงนี้ นะท่านผู้ ชมก็จะได้เห็นแล้วว่าตรงนี้เครื่องม่านอากาศของ Qair นี่เราดีอย่างไรนะครับก็วันนี้ผมขอจบ การสาธิตนะฮะพัดลมม่านอากาศไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ